สวัสดีครับ
โอเค
James Roze ครับวันนี้ผมอยู่กับคุณกิวี่แล้วก็ ไอ้นัทใช่
ครับผม
วันนี้เรามาเล่น
โก้โก้
รถไฟนะ เกม
เล่นลางร้าย
รถไฟฮ่าฮ่า ลางร้าย <laughs> ลางร้าย
ลางร้าย
เฮ้ยผมลืมซื้อปืนทุกคนนิดนึง ผมต้องไรเฟิลอยู่แล้ว
รักนี่อะไร
งั้นเราเก็บไว้อะไรกันเก็บไว้ซื้อคัส
กระสุน เริ่มมาเราต้องมีตังค์มหาศาลแน่นอนครับทุกคนเพราะผมจะไล่ยิงให้หมดเลยนี่ก่อนนี่ starting ปืนกูอยู่ในนี้นี่แหละหูย หูย72 นัด
ก็ออกเดินทางได้เลย
ไอ้เหี้ยมันซื้อลูกซองมาเลยด้วยวะ
<laughs>
ฉันมีไรเฟิลเนี่ยแวะบ้านข้างกันหน่อย
ไหนเอ่ย
แวะไหม
ไหนอะ
เนี่ยข้างๆเนี่ยแวะไหม
ซ้ายเลย
เอ้ยมีฟาร์มนะข้างหน้ามีฟาร์มเอาฟาร์มดีกว่า
ฟาร์มว่ะไปฟาร์มดีกว่าตรงอีก
ไปฟัง
ตรงมาหน่อย น่าไปฟาร์มอ่ะยัง
ได้เลย
เห็นไหมกี่ที่เห็นปะ
ไม่เคยลองฟาร์มเลยอ่ะอยากลองฟาร์มดูอ่ะ
เห็นเห็นเห็น
เก็บได้เหรอ ฟาร์มมีอะไรมีม้
ยอดเลย
โอ้ย
าไง
เฮ้ยมีแค่นี้เหรอ
เออมีแค่นี้เองเหรอ
มีฐานมี
ไอ้ต้องสอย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 นี่ไกลๆเลย
ได้
เออ
เดี๋ยวไปใส่โจรนะ มาแล้วครับทุนผู้ชม
ได้เลย
ระยะประมาณนี้กำลังดีนะฮะ
มันไม่เห็นใช่ปะมันยิงแล้วมัน
ซ้ายมัน
นิ่งๆเลยใช่ปะ
นี่ไง
ไป ดู
กิ้งเลย
ดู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 
เฮ้ยกิ้งเลย
สวย
ดู
เงินตั้งตัวพวกกูนี่แหละ
เฮ้ ย
เรียบร้อย starter pack
นี่แล้วเราได้ม้าขี่ด้วยสุดยอดมาก
ได้ม้าขี่เนี่ยต้นนะโอ้โหแล้วก็มีที่เนี่ยโอ้โหตังอ่ะ
starter pack
ตังลืมเลย
กีวีไปขับเทียมนะ
ได้ได้ได้
มีปืนต้นเกมก็หวานเจี๊ยบแล้วนะสบายแล้วเนี่ย
อืม
แจ็คกูมีอะไรวะเนี่ย มีม้า
เฮ้ย
กูมีโจร
ม้าดิบขายไม่ได้เออม้ามันขายไม่ได้แล้วเนอะ
ม้าดิบ
ม้าดิบ ใช่โอเค
ถ้าได้บรรโจเมื่อไหร่เราจะมีเครื่องจักรสังหารเลยด้วย
อ่ะ
<laughs> เกิดจากสังหาร
เครื่องจักรสังหารเลย
กูพร้อมเป็นฐานให้เลย
เหี้ยมันเครื่องจักรสังหารอะเฮ้ยเดี๋ยวนะขวาเรามีอะไรอะ
อืม
แคมป์เหรอ
ความ
แคมป์โจร
เฮ้ย
แคมป์โจร
แคมโจร จะไหวเหรอ
แวะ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 
โอ้โห
มึงเชื่อ
จุนยิงไกลๆจุนยิงไกลๆจุนยิงไกลๆ
ในมือ
เอองั้นจนสอยจนสอย
กูลงก่อนเลย
ใส่ที่ตัวใส่ที่ตัว
นั่นแหละดีมาก สวยมาก
หมดยัง
ยัง
ยังมี
ลง
มีตัวหนึ่ง
ยังมีอีกเนี่ยอยู่ตรงหน้าแคมป์เห็นปะ ยืนหัวโดด
เฮ้ยมันเห็นแล้วนะ
เห็นเหรอ
มีตัว
เออมีเออ
มีตัวเห็นไหม
หมดยังอะ
ดูก่อนดูก่อน
น่าจะหมด
วนก่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
น่าจะหมดแล้ว
โอ้โอ
ไรเฟิลโอ้โหย้
ย
โอ้ย
เอาปืนอะไรกัน
เกาะไอ้เหี้ยไอ้ที่เราได้แอบใส่เกาะไปแล้ว
ขอเลยเฟิลนะ หรือนัดเดียวนัดเอาปะ อ๋อนัดเอาไปเลย
เฮ้ยมึงอยากเห็นอะไรฮาวะ
อย่านะ กู
เอาไว้เอาไว้
โอ้รีวอลเวอร์แอมมูน เฮ้ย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  โอ้ยนานอยู่กว่าจะระเบิด เอ้า
คือ
กระสุนปลิวไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวเพิ่งไปกิน
อืม
ลูกสุน
โอ้โหซิฟิกเต็มเลย
อ๋อเฮียเออไอ้นี่ไงไอ้ลูกสุนที่กู จุด ผลระเบิดเมื่อกี้ มันลอยมันนี่เลย
เอ้า
มีอะไรบางอย่าง ที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ข้างหน้า
มีอะไรบางอย่าง เราขอเลือก
ใช่มีฝูงไฮยีน่ามหาศาลเลยเว้ยมีฝูงไฮยีน่ามหาศาลเลยอยู่ทางขวานะ
ซื้อกระสุนแป๊บนึงนะ ไปนะ
โอเคไปเลย
ไม่มีเฮียอะไรบ้านเนี่ย
ก็ไป ยาว
ข้างหน้ามีฝูงไฮยีน่านะเต็มเลย
ๆได้ได้
มีสองฝูงเลยเว้ย
เออจะว่าไปแม่งก็ไอ้เหี้ย
ยิงหน่อยโอ้โห เรามีงานที่ต้องทำ
มันมีงานต้องทำวะรับจ้างปีศาจรับจ้างฆ่าปีศาจ ทำไมซอมบี้ ตัวนี้มันถึงใส่หมวกวะมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาวะ
เอ้ยมันอันนั้นเปล่าตัวเบลดี้ปะหรือเปล่าหรือไม่ก็
อ๋อ ใช่ใช่ตัว
ธนาคารไหม
เปาตี้
เออ
เออตัวบอตี้
เออตัวธนาคารใช่ใช่
ปืนไปไหนแล้วอะ
จำได้
เก็บเข้ากระเป๋าแล้วเหรอ
อยู่ที่กู
โอเค
เนี่ยตัวเนี้ยทำไมถึง
ไปทีนี้หยุดทีนี้หยุด
มัน drop ของปะ
drop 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 drop
เออมัน drop กระดาษอะแปลว่ามี
ใช่
แบงก์กันดิ
แบงค์โอ้นี่ไง
เออแล้วก็เอารหัสไปใส่หก
แอ
แล้วก็ห้า นั่นแหละ
โอ้ย
อืม ทองทอง ทองคำ
ที่จุนมัน จุนแม่ง
<laughs> รู้หมดแล้ว
เป็นหนูเป็นหนู
โอ้ย200 นัด
โอ้ย50 บาทเฮีย
ที่ขายของก็ไม่มี ฐานนะ
ไม่มีอะไรนะฮะของ
ฐานไม่มีฐานไม่มี
จริงดิ
เออพูดจริงไม่ได้โม้เนี่ย
ทำไมไม่ใช่เฟิร์กันจริงๆเหรอ
แล้วข้างหน้ามีอะไรวะนะ จูนเห็นไหม
หุย เดี๋ยวนะ นั่นมันบ่อน้ำมันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยโอ้โห บ่อน้ำมันเหรอ
นั่นมันแบบมันคือแท่นขุดเจาะน้ำมันเว้ย
เออ ไปเลย
เจอกันเว้ยคุณลุยแล้วล่ะ
<laughs>
ถ่าเต็มเลย
โอ้ย
ถูกจังหวะจริงๆโอ้ถ่าเต็มเลย
โอ้โหพระเจ้า
ไอ้เหี้ย
เจ้าจอร์จ
ไปหมดเก็บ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 
เก็บเก็บ เฮ้ยเมืองเมืองเมืองโอ้โหเมืองเบลเลอร์เลยเพื่อน
แวะดิรออะไรอ่ะ
<laughs> โอเค น่าจะมืดแล้วมั้ง
อืม
เมืองใหญ่มากจุนโคตรใหญ่
น่าแวะมากเลยอ่ะ แวะไหม
อืม เอาดิ ตายมันก็ตายตรงนี้เหรอวะ
มีปืนไหมเนี่ย
มี
พยายามขี่ม้าไว้ดีกว่ามั้ง เนี่ยกูไปเอาม้าจากข้างบนนะมาขี่ดีกว่าถ้ามึงจะขนาดเนี้ย
ขี่มาเออเออ ได้ได้
โหเฮีย ถ้าถึงกันนั่นเลยอะ Invisible อะ
Invisible
ไอ้ฉากนั้นมันยึดเมือง แต่เขาเก่งเลยด้วย
เย้ อืม วอนเต็ด
ใช่เหมือนเป็น
นายฮิตเลอร์
พก
มี wanted ด้วยแบบนายกัปตันเลยกัปตัน
Wanted ไอพวกที่เป็นรูปปั้นหินนี่มันเก็บกันนะ เก็บเพื่อพวกที่เป็น
อื
รูปปั้น
ไอ้ที่มันเป็นทองอะเราเก็บแค่นั้นอะ ทองกับเหล็ก
ที่มันเป็นขั้นเงินขึ้นไปอะเก็บเนี่ย
เออ
รูปปั้นหินมันกระจอก มันรวยละ
ปั๊บเก็บเลย พระเจ้าจอร์จ <laughs> รวยมาก
พระเจ้าจอร์จมันรวยมากพระเจ้าจอร์จ ใช้มันด้วยอะ
เลยนะ
โอ้โห ได้1,100
โอ้โหย
โอ้ยรวยอ่ะ
บุกปราสาทท่านเขา
เดี๋ยวกูซื้อ5 อันเลยอ่ะ กูภาษาท่านเขาละอ่ะกูซื้อมาให้ละ
<laughs>
10 อันอะอย่างละ5
โอ้โห
คนละ5 อัน10 อันอะ ซื้อให้ละ
เยอะ โหดร้ายมากเลย
หนึ่ง
ยางูมันแค่เร็วเฉยๆอะมันหิวปะ
ฮิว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 
หิวเลยโอเคน่าใจอยู่
ฮิวพี่ สุดลูกซองอยู่นี่นะ
ได้ได้อยู่ไหนนะ
อยู่ข้างในร้าน
เก
ไรเฟิลด้วยนะ
อืมอืม เรามีแค่ไรเฟิลเนี่ย
ซื้อลูกซองดิ อ่ะซื้อให้
โอเค
ซื้อให้ลูกซองกระบอกหนึ่ง
ได้ <laughs> เสียดายตรงนี้มีกอง <laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวที่เลย
โอ้เจ้า
มือเนี่ยพี่เลี้ยงเอง
โอ้ยโอ้ยเสียเลยกับเสีย
น้องจะกินอะไรน้องสั่งเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
โอ้ยเสียเลยกับเสีย เหี้ย
มือเนี่ยพี่เลี้ยงเอง ทำเวลา ทำรอบ
ทำละ ทำรอบ
มาละ
เฮียหรือว่าเราเงินทั้งหมดที่เรารูทไปซื้อถ่านวะแล้วก็ขับยาวๆเลยไง
มาละ <laughs> ได้นะ
เอ้ยเราต้องซื้อเมทัลชีตก่อน
ได้นะ เราไม่ทำไปเลยนะซื้อถ่ายอย่างเดียวก็ลุยลุยลุย
อืมลุยยาวเลย
ยาวๆตรงยาวๆเลยอะ
หมดก็เติมหมด
ไอ้
อืม เข้าไปดู
เข้าไปดูอ่ะ
เดี๋ยวจะเข้าไปดูเออ
กูเสี่ยงได้นะกูมี
ขับม้าไหมอะ
Snake Oil
ขับม้าเข้าไปดูไหม เอางั้นนะ
เออกูมี
จนจนจน กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้วเฮ้ยมันติดประตูประตูใหญ่
ว้าว
เกือบแล้วเชียว เหี้ยดีนะสัตว์แม่งไม่แบบมันไม่รอแบบเข้าไปลึกๆอะไม่งั้นมึงไม่น่ารอดอะ
มันเลือดออกมาเลยอ่ะมันเยอะมากเลย
รู้สึกจังวะ เออลูกตองยิงนะ
โอ้โหนี่มันเรียงกันอ่ะ
เรียกกันไปตับเลย
แล้วมันหลุดออกมาได้ก็ตายหมดเลยละ
เออเราตับเลย
นี่มันเบียดกันเนี่ย
อืม
โอ้โหโดนมาซ้อนกันไหนเนี่ย
แม่งสแต็กอะ
ไม่น่ากลัวชิบหาย ก็ว่ามันไม่ออกมาเนี่ย
เย้ แม่งติดกันเองนี่ว่า
โอ้โห ไม่ เอาไว้ที่รถเลย
นะ แต่มันมีฐานให้ซื้อมัน ก็เราขายเลยเลย
ขายเลย ขายไปเลยก็ได้
ดูเหมือนมีฐานชื่อเอ้ยมีฐานนะ
ขายเลย
เมทัลชีตมีไหมอยากได้เมทัลชีตเพื่อความพอไม่มีวะ
Turret ammo
Let's go
turret คงไม่ต้องใช้หรอกเนาะ
เทเลนโม ไม่ใช่ละ
ซื้อถ่ายแล้วไปจากปืนนี้กันเว้ย
ใช่เราต้องไป ว่าจะพอไหมฐาน
พอดิเดี๋ยวกูเอาตังกูไปเสริมให้ อ่ะ
เออวิวเอาตัวรอด
ว่าเลยบิวนี่บิวบ้า บอกเลยว่า80,000อะ
<laughs>
ลุยตัวเม็กซิโกเว้ย เม็กซิโกกันดีกว่า
อืม ขับยาว
ขับรถไฟยาวๆเว้ย ถ้าใกล้หมดกูก็เติมเพิ่ม
ๆโอ้
โอ้โห
โอ้ย
ขาย
คือไม่รู้จะแพ้ยังไงอ่ะบอกเลย
<laughs> คือไม่แพ้ใครแล้วถ้าขับต่อกูไม่แพ้ใครจริงๆแล้วอะ
<laughs> เรื่องอะไรอ่ะ ลังโจรเหรอ
ฮะ เฮ้ยเออว่ะอันนี้อะไรอะ
เห็นปะ อะไรอ่ะ ลังโจรปะน่าจะลังโจรนะ
เฮ้ยเฮ้ยหรือแวะได้วะ ผีมีปืนนี่แหละเหี้ยตรงนี้เลยเนี่ย
เออ เฮ้ยระวังนะ เหี้ยยังถือดาวด้วย
กองพัน ผู้พันตาย
กองพัน <laughs> ผู้พัน
ผู้พันตาย มีกระสุนมหาศาลให้กูนะถึงกูจะพอใจ
<laughs>
หุ้ยมีกุญแจทอง
เฮ้ย กุญแจทองว่ะ
เหมือนจะเป็น supply ใต้ดินน่ะเนี่ย supply depot กูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยคลังแสงนั่นนึงนะ
เหี้ย
armory คืออะไรอ่ะ
ขัง
อาวุธกองทัพไอ้เหี้ย
เอาโมลี่ เอ้ยอาวุธกองทัพเลยอ่ะ
โห ลูกโม่แบบ ไอ้เหี้ย magnum อ่ะ
เหี้ย
มึงเข้ามาดิไอ้เหี้ย Navy revolver
ได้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  เหี้ยเอาวะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนมากัน
ลูกโม่ magnum เลย
หยิบได้เลยเหรอวะ
เปิดมาแล้วนี่ไง
เฮียเฮ้ย มีกระสุนใช่ไหม
มึงดูมึงดูมึงดู
นี่ไงอ๋อมันหยิบไม่ได้ว่ะแต่มันยิงได้
มึงดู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 
หืม ไหนไหนไหน
มึงดู
โอ้ย
อาวุธหนักไอ้เหี้ยอาวุธหนัก
โอ้ย โอ้ย กับฐานเลยเป็นล้านเลย
ถ่าเลยเป็นล้านเลยอะ
จะชนะอยู่เพียงแค่เอื้อมจุนเอ๋ย เป็นยังไงสะพาน ไปเม็กซิโก โอ้ยป้อมปืนอ๋อไม่ใช่เฮียนี่ลังโจรอ้าวมึงยิงเข้าเออ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะเราต้องยิงมัน เพราะว่ารางรถไฟติดแล้วชิบหายแล้วจุด ชิบหายแล้วจุดไม่เป็นไรเราอยู่
เดี๋ยว
ยิงเอา
กิน
จุด
ไม่ก่อน
เอ้ยไม่เป็นไรได้อยู่ เอ๊ะแต่มันอยู่ข้างอ่ะ
ยิงให้ยิงให้ยิงให้ได้ตัวข้าง
โอเคโอเค ข้างหลังมึงอ่ะ มันปีนอยู่เออมันปีนมันปีนมันปีน
มันโกทำไมเราไม่ได้
โอเค อยู่ใต้รถวะชิบหาย เออยิงสอยพวกนั้นเลย เฮ้ย เหี้ยมันยิงไม่ทะลุอะตรงเนี้ย เฮ้ยนั่นยิงมันยิงแขนมัน ได้ปะเฮ้ยเนี่ยยิงแขน อยู่ใต้รถเนี่ยตัวหนึ่งยิงไม่ได้วะ
ไหน
เนี่ยอยู่เนี่ยนะ
โอ้เราต้องปลดสะพานลงมาเว้ย
เอาเหรอ
ใช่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 
แต่ต้องเคลียร์ให้หมดกันเนี่ย
ที่ไหน
อุ้ยเสียงอะไร จุน โอเคเกือบ
โอ้จบแล้ว
ข้างหน้ามีตัวนึง
ไหนวะ
ตายละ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 หมดแล้ว
แล้ว
หมดแล้วจุน
นี่สะพานสะพาน
หมดแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อื้อ
4 นาที4 นาที
นาที
จะจบแล้วจบเกมแล้วล่ะ
กำลังมืดวะ ชิบหายละ <laughs> มืดเนี่ยชิบหายเลย
จริงมืดแล้วชิบหายแล้วอันเนี้ยว่าน่าชิบหายจริงๆ
เองตัวถึกมาไม่ใช่หรอก
มันจะมีหมาป่าล่าเลย
เฮ้ยกระสุน กระสุนเองเหลือเยอะใช่ไหม
เยอะมากเลยแหละ
โอเคโอเคโอเคเราเหลือ100 กว่านัดยิงฝ่ายเองยิงนะเลย
มีไรเฟิลหรือ100 กว่านัดใช่ไหมแล้วก็มีปืนพกอีก200 กว่านัด
ใช่ใช่ใช่ เอา
ลูกซองอีก200 กว่านัดเหมือนกัน
โอเค
ปืนเยอะมากตอนนี้ลูกซุ่นนะลูกซุ่นโคตรเยอะเลย
<laughs> เฮ้ยเฮีย
เนี่ยหลังเข้าดีนะมีชุดเกราะ
มาจากไหนวะ
มันโดดไหนกันไม่รู้
เออ
เนี่ย
โดดมาจากไหนวะ
ตอนนี้โดดไป
เกิดข้างๆเหรอ
เราไม่มีไฟเลยนี่หว่า
อืมมันตึกเลยอุ้ย มีตัวอยู่ใต้รถเราระวังนะ เนี่ยอยู่ข้างใต้หมดเลย
กิน มันปีนได้ มันปีนได้ด้วย
เออมันปีนได้
มีน้ำมันงูเว้ยน้ำมันงูช่วยกูได้เยอะจัดเลยบ่อย
<laughs>
snake oil อ่ะ
เจ๋งเจ๋ง
ขอลองอันนี้หน่อยดิ
เหี้ยตะข่ายแม่งดีว่ะ นี่โดนตะข่ายล้มหมดละ เฮ้ยสวยมอตอป ลงซอมบี้นะ เหี้ยตะข่ายแม่งดีจัด เอ้ยจังเลยเอาเลย เหลืออีก50 วิระวังข้างหลังจุดเออ
ไม่เป็นไรถึกอยู่ยังมีสักหน่อย
เออ
ยังมีสักหน่อยเลยขวดหนึ่ง
เออ โอ้ย คุณพี่โอเค ใช้ Snake Oil เลย
มาเราตายไปแล้ว
ไม่นะ โอ้ยเด้งเลยเชียแล้ววะ
<laughs> เด้ง เกิดหน้ารถไฟเลยนี่หว่า
7 วิเออมันเกิดแล้ว หวังว่าจะไม่บั๊กนะเพราะกูขับแม่งตกรางเนี่ย
ไม่หรอกมั้ง
ศูนย์อ้ายจบแล้วน้อง
มันเล่นกูเล่นจบแล้ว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 
เออ จบแล้ว เฮีย ค่อนข้างเก่งเลยเชียวพวกกู
จบแล้วจบแล้วทุกค
ที่ <laughs> จบแล้ว
น จบไปแล้วนะสำหรับหลากหลายนะ
ผม
คลิปนี้จบไปกันไปก่อนนะ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า